สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ เห็นแม่มะลิไหมคะ วิ่งนะคะ วิ่งจะมาทานส่วนแบ่งนะคะแม่แม่จ๋าดูส่วนแบ่งคะแนนคุณแม่ใจดีใจบุญนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะกราบขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีใจบุญนะคะ ที่ท่านแวะเข้ามาเมตตานะคะ ช่วยป้อนผลไม้หวานๆให้กับคุณยายช้างทั้งสองเชือกนะคะ ก็ขอให้บุญกุศลนะคะนำพาให้คุณพ่อคุณแม่ท่านนะคะ ท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ บุญรักษาเทวดาคุ้มครองนะคะ สาธุบุญด้วยนะคะ อีกอีกอีกแค่สองเดือนนะคะ คุณแม่จ๋าก็จะปีใหม่แล้วนะคะ ขอให้แม่แม่พ่อพ่อๆนะคะ มีแต่สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะร่ำรวยนะคะ ท่านรวยแล้วก็ขอให้รวยยิ่งยิ่งขึ้นเลยนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ของท่านนะคะ ก็มีความหมายมากๆเลยนะคะ ที่เข้ามาเมตตาคุณยายนะคะ <coughs> คุณยายทานไปเรื่อยๆนะเต็มตะกร้าเลยนะคะ คุณพ่อคุณแม่จ๋าฝากเมตตากดช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ฝากป้อนผลไม้คุณยายช้างทั้งสองเชือกนะคะ ให้คุณยายได้ค่าสับปะรดนะคะ คุณแม่จ๋าพรุ่งนี้นะคะ สับปะรดก็จะมาถึงแล้วนะคะ สั่งสับปะรดแล้วนะคะ น่าจะเป็นพรุ่งนี้นะคะมาถึงนะคะแม่แม่พ่อพ่อท่านใดอยากจะเมตตานะคะป้อนผลไม้คุณยายนะคะ ช่วยสะสมคะแนนได้ค่าสับปะรดก็กราบเรียนเชิญเลยนะคะ ก็สาธุบุญกับทุกท่านล่วงหน้าเลยนะคะ คุณพ่อคุณแม่จ๋าก็สำหรับคลิปนี้นะคะยายขอจบเพียงแค่นี้นะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะบ๊ายบายจ้า ให้คุณยายทานต่อเลยนะคะ ขอบพระคุณมากๆจ้า